เอายังมีอีกเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพะเยานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าชาวบ้านฮือฮาเป็นอย่างมากเจอกับต้นขี้เหล็กอายุกว่า
ไปดูอะไรคะ
หนึ่งพัน ปี
อุ๊ย
โอ้กินได้อยู่ไหมเนี่ย
พันปีเหรอ
ต้นขี้เหล็กพันปี
ฮะ
อุ๊ย
ไม่รู้ดิว่า
หิว
อายุขนาด
กินได้
แกงขี้เหล็กอยู่นะ
นี้ เออ
ไม่ได้ไปกิน
อ้าวเหรอ
ไปขอโชคขอลาภโอ้โหเขาไปกันเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่เลยครับโอ้โหช้าอยู่ทำไมล่ะฮะไปกันเลยครับที่ตำบลต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับกลุ่มชาวบ้านสันป่างิ้วครับเขาแห่กันไปนะฮะเขาบอกว่างานนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอกับนี่เลยครับต้นขี้เหล็กที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับศาลปู่เสี้ยวบ้านที่วัดทองแสนขันซึ่งเป็นวัดร้างโบราณ โอ้โหคึกคักสุดๆครับตอนนี้คนเข้ามากราบไหว้บูชาอย่างมากเพราะเขามีความเชื่อกันว่าจะได้โชคได้ลาภกลับไป
ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าต้นขี้เหล็กนี้นะครับมีอายุกว่าพันปีเป็นต้นไม้ที่ชาวบ้านได้รักษาและอนุรักษ์กันเอาไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษแต่ด้วยความพิเศษของต้นขี้เหล็กต้นนี้ชาวบ้านบอกว่าถ้าดูดีๆ จะมีรูปใบหน้าของพระพุทธรูปอยู่
อุ๊ย
ต้องมองดีๆถึงจะเห็น
ดูดีๆ
เรียกได้ว่าคนมีบุญเท่านั้นถึงจะเห็น
โอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
<laughs> เป็นความเชื่อไง
ค่ะ
โอ้ชาวบ้านเขาก็ต่างพากันมาจุดธูปทำพิธีขอขมาแล้วก็ขอโชคขอลาภและที่สำคัญก็ต้องพกแป้งมาด้วยถูถูไถไถลูบๆไปแล้วครับเพื่อหวังที่จะหาเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชคเอาว่าแต่
อืม
ชาวบ้านที่นั่นเขาเห็นจริงเปล่าเอ้ยอยากรู้จริงๆลองไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยครับ
เนี่ยสังเกตว่าอันนี้หัวยักษ์ลงมาเป็นเก้าเจ้าหันเป็นหกสามเก้า
เออ หกสามเก้านั่น
นี่สามหันสามสักขนาดและตกขางนี่นะ
เออเออ นี่หกโค้งนี่เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
นี่เป็นสามเนาะย้ายเนาะ
อันนี้เป็นสามอันนี้เป็นเก้าแล้วหัวนี่
อา
เออ
อะไรนะอะไรอะไรนะคะ
เขาพูดอะไรอะคะ
อะไรเป็นซ้ำเป็นเก่าแล้วเป็นอะไรเร็วเลยผมฟังแล้วแบบผมยังงงๆอยู่นะ
คือ คือคือฟังอะพอเข้าใจว่าพูดถึงอะไรแต่ว่าที่ชี้ๆอะดูไม่ออกอะดูไม่เข้าใจอะค่ะ
ค่ะ
<laughs> เขามีวิธีการดู
เหรอ
ต้องเป็นระดับเซียนเท่านั้นครับถึงจะสามารถมองเห็นนี่วิธีการ
อ๋อนี่เวลาโปะแป้ง
โปะป้าบลงไปแบบนี้
เหมือนเล่นสงกรานต์เลย
อ่า
เทใส่มือแล้วป๊าบ
คล้ายๆกัน
ค่ะ
เสร็จป๊าบต้องทาถูทาถูถูไถแล้วก็เล็งต้องมองให้ดี
อืม
อา
พอมองดีๆปั๊บเนี่ยคนที่มีความชำนาญเรื่องนี้ก็จะรู้ว่ามันเป็นตัวเลขอะไร
ค่ะ อ๋อ
บางคนรู้ถึงขั้นเป็นฟอนต์เลยนะ
เหรอ
ฮะ
เป็นฟอนต์อังสนา
อังสนานิว
เป็นฟอนต์นั่นฟอนต์นี่ หรือไม่ก็บางคนนะครับมองออกไปว่าเป็นเลขอาราบิก
ค่ะ
หรือเลข
เป็นเลข
หรือเลข
ไทย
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 โอ้โ
หรือเลข
โอ้โห
ฮ
โรมัน
โอ้โหบางคนบอกเป็นเลขโรมันเป็นขีดขีดเขียนเขียนให้เห็น
ขนาดนั้น
โอ้โห
เป็นความเชื่อครับคุณผู้ชมครับ
ตายแล้วคุณแต่ดิฉันสงสัยอย่างหนึ่งแถวนั้นร้อนหรือเปล่า
อ่ะ ทำไม ทำไม
ทาแป้งเย็น
<laughs> แป้งเย็นมันก็ดีไงเวลามันปาดลงไปแล้วมือเราก็จะจากที่ชุ่มๆเหงื่อมันก็จะมีความรู้สึกเย็นนิดนึง
อ๋อ
อ๋อแล้วเลขจะชัด
เอออาจจะอากาศร้อนก็ได้
ร้อนๆก็ป้ายตรงคอ จักกะลงจักกะแลก็อัดเข้าไป มันจะได้แบบเย็นๆนิดนึง
เออ
คุณชนะคุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์มาแล้ว
จ๋า อ่า น่ารักทั้งสามคนเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่านแค่นี้พอ
<laughs> คุณผู้ชมนี่เก่งวิชาคณิตศาสตร์แน่เลยอะหรือไม่ก็เก่งศิลปะอะไรอย่างนี้ใช้
แม่ ใช่
เอานี่อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของความเชื่อ
ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะก็ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพวกเรามาเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังเฉยๆว่าเขามีความเชื่อกันแบบไหนแล้วเขา
จ้า ค่ะ
ใช่
ไปเจออะไรกันมา
ชาวบ้านเขาเห็นอะไรกันมาบ้างจากที่เขาไปดูกันมีความเชื่อยังไงในแต่ละที่เชื่ออะไรบ้างอันเนี้ยคุณผู้ชมก็กลับไปคิดวิเคราะห์แล้วก็
อืม อืม
อืม
พิจารณากันดูว่าอะไรเชื่อได้อะไรเชื่อไม่ได้ขึ้น
ค่ะ
อ่ะ
ใช
อยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคล
่
ผมบอกตรงๆนะหลายๆงวดที่ผ่านมานะไอ้ที่บอกว่าเด็ดอะเสร็จทุกรอบจริงๆ
ค่ะ ทำไมอะคะ อย่าไปปักใจอะไรมากมาย
โดนมากับตัวเอง
ค่ะ ถึงรู้
<laughs>
อ่ะช่างมันปล่อยผ่านไป